ครับ ผมกาย Black Dragon
วันนี้จะมาสอนเพลงอะไรครับ
สอนวันนี้เรามาสอน ช่วง outtro หรือจบฮุกแรกของเพลงเจ็บที่ต้องรู้นะฮะ ซึ่งมันจะเป็นเสียงคีย์บอร์ด <laughs> ที่ใครเคยดู
ผม
เดี๋ยว
ไม่เคยเล่นเพลงนี้ผมจะไม่พูดมาก
เดี๋ยวอ่ะ
<laughs> ผมจะนั่งเฉย
มันมันเป็นช่วงฮุกแรกครับ มันจะเป็นเสียงคีย์บอร์ด ดึงดึงดึงอะไรประมาณนะ เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูกันแล้วกัน อาจจะเล่นช้าไปหน่อย
ๆเพลงเจ็บที่บ้องหูใช่ไหมครับ
ต้องรู้นะเล่นอะไรอย่าเสียเวลา
อ่า
ประมาณนี้ครับ
ถูกแล้ว
ถูกแล้วถูกแล้ว เพิ่ง
<laughs> เรียนรู้มา
ผมลองแกะมาแล้ว
เหมือนมืออาชีพแกะมา
ก็ เสียงแบบ ให้ความคล้ายคลึงกันเหรอ
ครับว่าใกล้เคียงที่สุดของกีตาร์แล้วอะครับ
ซึ่ง ใกล้เคียงที่สุดแล้ว ซึ่ง ช่วงแรก จะเอ่อ จะเป็นเล่นเล่นเป็นสายที่สอง ซึ่งเพลงคีย์นี้จะเป็นเพลงคีย์ E flat <laughs> ผมไม่ได้ตั้งแบบนั้น ตั้งไม่เป็น <laughs> ขอบอกไปเลย
<laughs> มันต้องสไลด์ด้วยใช่ไหม
ช่องสไลด์
สไลด์จากสายไหนฮะ
อยู่ในคีย์ E flat
สไลด์สายไหน
เล่นสายที่สอง
เราก็คือ
บาร์ที่ห้า
เพลงนี้นะครับเราไปแกะมาจากกีตาร์ไฟฟ้า
สายบาร์
<laughs> มันสไลด์ไม่ได้นะต้องทำใจนะ
บาร์ที่ห้า บาร์ที่ห้าสายที่สองครับ ต่อไปก็สายสองบาร์ที่เจ็ด เป็นอย่างนี้ครับ แล้วก็สไลด์ไปสายที่เก้า
ถ้ากีตาร์โปร่งมันจะสไลด์ได้ก็สไลด์ในระยะใกล้
รวมๆก็ แล้วก็ดีดสายเก้าทีนึง แล้วก็ถอยไป เฟสที่เจ็ด แล้วก็มาเฟสที่เก้า แล้วไปเฟสที่ห้า
ๆเออ แล้วไลฟ์เฟสเมื่อกี้ไม่บอกสิบสองอ่ะ
อ๋อไปเฟสที่สิบ โอ้
<laughs> สอน
โดยรวมจะเล่นอย่างนี้ฮะ
อืม
อันนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะบอกอีกรอบ
ช้าช้าและชัด
เล่นสายที่สองเฟสที่ห้า เสียงเป็นอย่างนี้ครับ สายที่สองเหมือนกันเฟสที่เจ็ด แล้วก็สไลด์ไปเฟสที่เก้า แล้วก็ดีดอีกรอบหนึ่ง แล้วก็ถอยไปเฟสที่เจ็ด แล้วมาเฟสที่เก้า แล้วมาเฟสที่สิบสอง แล้วก็ถอยไปเฟสที่ห้า
ๆนี่คีดีแป๊กนะ
ไม่ใช่แปลก ทำลูกเล่น
อ๋อใช่
แล้วโดยรวมเป็นแบบนี้ครับ แล้วก็ทีนี้จะเล่นสายสาม เฟสที่เก้า แล้วก็มาสายสองเฟสที่เก้า แล้วก็เฟสที่สิบสอง แล้วก็เฟสที่เจ็ด แล้วเฟสที่เก้า โดยรวมเล่นอย่างนี้ครับ แล้วก็สายที่สามเฟสที่สิบเอ็ด แล้วก็เล่นซ้ำกับแบบเมื่อกี้เลย สายที่สองเฟสที่เก้า แล้วก็เฟสที่สิบสอง แล้วมาเฟสที่เก้าแล้วเฟสที่เจ็ด แล้วก็เฟสที่เก้า แล้วก็จบที่เฟสที่ห้า
หมดเท่านี้ใช่ไหมครับ
แล้วก็ดันสายขึ้นมา
ได้ดันดันเราไม่ต้องดันนะ
เฮ้ยเราต้องดันนะโป่งก็ดันได้
อืมดันได้เพลงนี้ผมไม่รู้นะครับผมขอโทษด้วย จบแล้วใช่ไหมครับ
อ๋อ จบเท่านี้แหละครับเดี๋ยวจะเล่นซ้ำให้ดูอีกรอบ เล่นแบบ
โชว์ โซโล่เลย โซโล่ โอเค
โอเคครับ ขอบคุณครับ